ออกบ้านวันฝนตกแซะๆบ่ต้องเต็มตรงเตรียมตัว
ว่าสิไปมึงก็เอิ้นไทตู่ขึ้นรถโลด
ที่รักเธอไม่ต้องอาบน้ำนะเพราะเธอสวยอยู่แล้วถึงไม่อาบเธอก็สวยคนเป็นเมียก็ไม่บ้าย้องเท่าไหร่พอได้ยินผัวพูดอย่างนั้นลุกป่องง่องขึ้นมาใส่ส่งในเสียในแหลนน้ำก้นเขาทวน
เพิ่นว่า
มื้อนี้เฮาสองคนมาผูพะวอที่เอเวอร์แลนด์
ทวน
ไม่รู้อะไรเข้าฝันอาป้าบอกว่าลูกอยากมาเที่ยวสวนเว้าแล้วคิดได้มันก็พาข่อยกับลูกมาเลย
สัตว์ แต่ก่อนที่ตรงนี้จะเป็น
ต้นไม้ใหญ่สวยงามมากของเอเวอร์แลนด์จากที่ไฟไหม้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นหมีแพนด้า
แต่เขาก็จะมีหมีแพนด้าตัวจริงให้ดูด้วยที่เห็นชินตาคือคนเกาหลีต่อคิวถ่ายรูปถ้าเป็นบ้านเรานะบ่ยืนอ้อมซาบลาบแล้วป่านนี้
ภาพ
ว้าเยอะอินตากะอินตาบ๊ายบายอินตากิบ๊ายบาย안 돼, 무서워. 안 돼, 안 돼.
와우.
와.
와우.
와.
무서워? 얘 들 이 무 서워?
이 거 봐 봐. 인덕아. 케이에프씨.
깜짝아. 무서워? 알았어, 아빠 꽉 잡아줄게. 그러면서 뭐 기차 탄다고 그래, 씨. 기차 더 무서운데. 와!
ลงจากโอลนซาก็มาถึงจุดหมายปลายทางของคุณลูกชาย เพื่อที่จะพาลูกชายนั่งรถชมสวนสัตว์
ต่อคิวรอดูสวนสัตว์ประมาณชั่วโมงครึ่ง
แต่พอเวลาดูสัตว์จริงๆแล้วได้ดูสัตว์แค่สองสามตัว
แต่ถึงจะแค่สองสามตัวแต่ลูกชายก็ดูตื่นเต้นมาก
ถือว่าบรรลุเป้าหมายที่ดี
คิดว่าน่าจะมีทริปต่อไป
저는 먼저 만나볼 친구가 오른쪽에 있는데요.
이거는 뭐?
멋 진 줄무늬를 가진 얼룩말 친구입니다. 이쪽 보면서 예쁘게 포즈도 취하고 있어요. 예쁘게 사진도 많이 찍 어주시고요.
기린 왔지 라
여러분들 저쪽에 가장 뒤쪽에 있는 친구 보이시죠?
왔지라 요.
덩치가 제일 작 습 니다.
와, 인 덕. 어, 인덕 잘 해.
왜 냐 면 작 년 오 월에 태어난 아가 얼룩말 쿠미 친구거 든 요.
안 무 서 워. 인 덕 아, 바이 바 이.
제 일 작고 귀엽죠? 우리 얼룩말 친구를 만나봤다면 저희 앞으로 조금 더 가서 기린 친구 불러볼 건데요. 우리 다섯 친구 중에서 어떤 친구가 가까이에 올지 한번 불러보도록 할게요.
안녕.
네, 우리 기린 친구들 굉장히 똑똑하기 때문 에
와, 인덕아 뭐 야?
서 로의 얼굴과 목소리는 알아볼 수가 있습니다. 우리 가까이 와준 친구는 이름이 뽀티, 올해로 아홉 살 된 여자친구인데요. 에버랜드 사십 주년에 태어났기 때문에 포티 이름을 가지고 있어요.
인덕 봐봐.
렐레 잘 먹죠? 네, 여기서도 만나보도록 할게요. 렐레 와, 혓바닥이 굉장히
ช็อตที่ยีราฟเดินอ้าปากพงาบพงาบมาแม่แอบไห้สนอลูกคอยไห้สนออายคนสนอสรุปแล้วนางบอกให้ถูกใจนางเฉยเลย
ลุ้น สรุป
우리 친구 이천 년 밀레니엄에 태어나서 올해로 나이가 스물다섯 살 예쁜 공주님 밀레봉 친구인데요. 우리 밀레봉 친구는
นั่งรถมาด้วยกันจนจะถึงเวลากลับบ้านสามีก็หันมาถามดิฉันว่า
ที่รักทำไมฉันไม่เห็นเธอถ่ายรูปเลย
เอา
มึงใส่กูถ่ายจั่งใดหน้ากูก็บ่ได้ล้างน้ำกูก็บ่ได้อาบ
เคนชานาเฮเฮ darling เฮ
สิมาแฮ่แฮ่อิหยังก็ยังว่าคนบ่ได้อาบน้ำ
เธอไม่ต้องกังวลที่รักกล้องเธอมันสามารถปรับแสงแล้วก็แต่งได้เธอทำอยู่ประจำอยู่แล้ว
แล้วมันว่าเบิ่งดูเป็นตาข้อยถีบมันดีบ่หมู่เจ้าว่า
หลังจากสามีพูดจบประโยคสุดท้ายดิฉันก็ค่อยๆเงยหน้ามองหน้าสามีใจของดิฉันก็คิดว่ากูคืออยากโดดฟรีคิกมึงแต่น้อมึงคิดได้จังใดน้อคำเบานี่
แล้วใน
있지? 기차 어딨니? 기차.
언니? 어디 있니? 기차 어디 있니? 너 한국 사람이야? 기차 어디 있니?
ทริปกระทันหันทริปไม่ได้ตั้งตัว คุณลูกสนุก คุณพ่อพอใจ ถือว่าบรรลุเป้าหมายหน้าขอเมียได้แต่งหน้าเบาๆในเด้อ
แต่งวด
안녕하세요.